กู ขุนรองปลัดชู แม่กองอาธมาศวิเศษชัยชาญ ในการวิบัตินี้ กูไม่รู้ว่ากูตัดสินใจผิดหรือถูก ที่นำพาพี่น้องลูกหลานชาววิเศษทั้ง400คน มาล้มตายกันที่นี่ ตายในท้องทะเลที่ห่างไกลบ้านเกิด ตายอย่างอนาถ ในที่ไร้ซึ่งคนรัก ไร้ญาติพี่น้อง เหตุการณ์ทุกอย่าง เลวร้ายเกินกว่าที่กูจะคาดคิด ดาวแห่งชีวิตของกูคงอับแสงมืดมน มันคงมืดมนมาตั้งแต่วันนั้น วันที่ดาวหางขึ้น ครูของกูเคยบอกไว้ วันใดที่ดาวหางขึ้นทาบฟ้า จะพาอาเพศวิปริตมาให้กับแผ่นดิน แต่กูไม่อยากจะเชื่อ
เดิน ถอย ดี ถอย ปิดขวา
เฮ้ย ไอ้พาดไอ้แสน รางมือกันก่อนเถิด ฟ้าฝนไม่เป็นใจ จะรอให้ฟ้าผ่าหัวพวกมึงก่อนหรือ
แสนในเรื่อง ว่าพวกเรา
อีเพื่อนอีเรือน มึงออกมาช่วยกูเก็บข้าวของหน่อยเร็ว เร็วๆเข้าอีเรือน อีเรือนออกมาเร็วๆเข้าช่วยกูเก็บข้าวของหน่อยเร็ว พวกมึงดูโยกยากูปลิวว่อนหมดแล้ว
ไอ้ไกล
พี่ไก่ เมื่อนายกองตะเวนกลับไปเยี่ยมบ้านแล้วเว้ย ฟ้าถึงจะผ่าหัวกูนี่
เฮ้ย ไอ้เมือง ไอ้ผาด กูมาพบท่านครู
ท่านครูทำพิธีแช่ยาบนห้องพระ อยู่แต่แม่หญิง
มีเรื่องอะไรพี่ไก่
มีเรื่องเร่งร้อนอันใดหรือพ่อไกล
เจ้าคุณอินทราท่านเร่งให้ข้านำข่าวจากกรุงศรีแจ้งแก่วิเศษชัยชาญ ข้าต้องพบท่านครูปลัดชูให้ได้
ไอ้ไกล ในกรุงมีเหตุอันใดหรือ
ท่านครู
อยุธยา สิ้นบุญแล้ว
คือเดือนดาวดินฟ้าจะอาเพศ อุบัติเหตุเกิดทั่วทุกทิศาน มหาเมฆจะลุกเป็นเพลิงการ เกิดนิมิตพิสดารทุกบ้านเมือง พระคงคาจะแดงเดือดดังเลือดนก อกแผ่นดินเป็นบ้าฟ้าจะเหลือง ผีป่าก็จะวิ่งเข้าสิงเมือง ผีเมืองนั้นจะออก ไปอยู่ไพร
ประทานอภัยขอรับ
เจริญพร
กรมการเมืองมากันครบแล้วนะ เกล้าผมกราบขออนุญาตพระคุณเจ้า อาศัยการเรียนนี้เป็นที่ปรึกษาราชการเฉพาะหน้าก่อน เหตุการณ์กระทันหันนักยังไม่ทันได้เตรียมการอันใด
เชิญตามสะดวกเถิด โยมบอกละ บ้านเมือง เมื่อถึงข่าวอับแสง ก็คิดอ่านช่วยกันแก้ไขนะ แต่ก็อย่าให้ชาวบ้านตื่นตระหนกกันไปนักล่ะ เจริญพร
เมื่อคืนหัวหมื่นตำรวจมีสารตาราชสีห์จากเสนาบดีกรมมหาดไทย แจ้งข่าว สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินสวรรคตเมื่อวันวานเพลาบ่าย บัดนี้พระบรมศพอัญเชิญเข้าพระโกศนำขึ้นประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งรองานพระเมรุ รองปลัด ต้องเดินทางไปกรุงศรีกับผม และจัดเตรียมลูกศิษย์ฝีมือดี ไว้คุ้มกันภัยให้กับผมด้วย
ขอรับ
ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ หลังการเปลี่ยนแปลง อาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้
เมื่อผลัดแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวแสงเพชร เกิดสงครามกลางเมืองอยู่เกือบปี มาบัดเนี้ย หัวหมื่นตำรวจได้แจ้งเหตุการณ์ในกรุงศรีแก่คุณท่านหลังเสด็จสวรรคตบ้างไหมครับ
เกล้ากับผมฟังมาว่าเจ้าฟ้าเอกทัตทรงลาผนวชตั้งแต่ทราบเรื่องพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวร
ถึงจะขัดต่อพระราชประสงค์ แต่อาจจะไม่มีอะไรแอบแฝงก็เป็นได้ แต่เรื่องที่น่ากลัว หัวหมื่นท่านเล่าว่า เมื่อวันวานหลังถวายน้ำสรงพระบรมศพในพระที่นั่งทรงปืน มีพิธีถือน้ำตามราชประเพณีพระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายเสด็จมากันครบ ยกเว้น เจ้าพี่เจ้าน้องสามกรม ที่ขัดกระแสพระรับสั่ง เหตุการณ์ตึงเครียดจนต้องกราบนิมนต์สมเด็จพระราชาคณะมาไกล่เกลี่ยทั้งสามกรมถึงยอมถวายสัตย์ เจ้าสามกรมเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง มีอิทธิพลมาก ถึงแม้จะยอมถือน้ำแล้วก็ยังไม่น่าไว้ใจ ดีที่กรมหมื่นเทพพิพิธและเสนาบดีทั้งมหาดไทยกระดาษ ยังคงสนับสนุนวังหน้าเจ้าฟ้า ให้เสด็จขึ้นครองราชย์ตามพระประสงค์ในพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ ลงไปกรุงศรีคราวเนี่ย ผมต้องยังดูสถานการณ์ อย่างไรเสียก็ต้องขึ้นทางวังหน้าไว้ก่อน ถ้าขืนทางสามกรมได้อำนาจขึ้นมา พวกเราจะลำบาก
แต่เกล้าผมเกรงเจ้าฟ้าเอกทัตมากกว่าเจ้าสามกรมนะขอรับ
ทั้งสองพระองค์สืบสายเลือดคนคำหยาด ถึงอย่างไรก็เลือดวิเศษชัยชาญ จะเจ้าพี่เจ้าน้อง พวกเราอย่างไรก็ไม่ลำบาก ขอแค่อำนาจ อย่าหลุดไปในมือของคนอื่นกันแล้วกัน
เกล้าผมอยากรู้นะ มีใครคิดถึงเรื่องของแผ่นดินกันบ้าง
บ้านเมืองช่างดูยองแวงอย่างไรชอบกล
มันจะวังเวงกว่านี้ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะพวกท้าวพระยาผู้ใหญ่ ต้องการอำนาจ มองหาแต่ช่องทางได้เปรียบให้ตัวเอง ยุคนี้มันไม่มีใครเห็นแก่บ้านเมืองจริงๆหรอกแม่จัน
แม้แต่ท่านเจ้าเมือง
ท่านเจ้าเมืองก็ต้องพึ่งพาท้าวพระยาฝ่ายใน หากเลือกยืนข้างถูก ผลประโยชน์ก็เหลือขนาดนับ ท่านเจ้าคุณวิเศษก็มีท่าทีอย่างนั้น เข้ากรุงศรีคราวนี้ เรื่องราวอาจซับซ้อน เรามันเป็นข้าราชการหัวเมืองเล็กๆ ไม่ได้หวังลาภยศอำนาจ ขอเพียงใครมีบุญญาบารมีได้ขึ้นมา ก็ขอให้ผู้นั้นเห็นแก่แผ่นดินเถิด
รอพร้อม
ในเมือง ข้าต้องเร่งไปบ้านท่านเจ้าคุณวิเศษ เองดูแลสำนักกับแม่หญิงให้ดี ข้าและทุกคนอาจจะต้องไปนาน พิธีบรมราชาภิเษกล่วงแล้ว จึงจะได้กลับ
ขอรับ
ออกเรือ
ตั้งแต่กูจำความได้ แม่น้ำน้อยไม่เคยไหลย้อนกลับ วันนั้นก็เหมือนกัน กระแสของมันพาชีวิตกูเปลี่ยน มันล่องเอาดวงชะตาของกู ไปเจอกับสิ่งที่ไม่อยากเจอ